ทุกคน ต้นตะขบค่ะวันนี้เรามาดูต้นตะขบกัน นี่แหม่มก็เพิ่งเคยเห็นชัดๆนี่แหละต้นตะขบค่ะทุกคน นี่ค่ะ โอ้ย โอ้ยนี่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  นี่นี่ค่ะใบเป็นอย่างนี้นะ นี่แล้วดูลูกดูลูกนี่ ลูกอย่างใหญ่เลยสุกแล้วด้วยนี่ค่ะตะขบค่ะทุกคน นี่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 กิ่งนี้นะ นี่นะนี่โอ้ โอ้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  <laughs> เหยียบขอนไม้เก็บตะขบเก็บตะขบ นี่ นี่เก็บตะขบนะคะนี่เก็บได้แล้วนี่เก็บได้แล้วอุ้ยลูกใหญ่อะ ลูกใหญ่อะ นี่เขียวเขียวก็มี นี่ อุ้ยนี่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 ได้อีกได้อีกได้อีก นี่ตะขบอุ้ยเก็บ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  โอ้ลูกนี้ยังเขียวอยู่ อุ้ยอุ้ยตะขบตะขบตะขบ เราแต่ลูกดำๆเนาะ อาจารย์ลูกอย่างนี้ยังไม่เอาดีกว่าเก็บไว้ก่อน นะคะอุ้ย เยอะเลยอ่ะ นู่น นู่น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 ไม่ถึงค่ะไม่ถึงไม่ถึง เอาไม่ถึงนะคะทุกคนเดี๋ยวดูดิ ต่ำๆมีอีกไหมอุ้ยนู่นเต็มเลย เต็มเลยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ข้ามไปก่อน ข้ามไปก่อนข้ามไปก่อน โอ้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  ข้ามไปก่อนเหรอ เดี๋ยว ใส่กระเป๋าก่อน โอ้ อุ้ยเยอะอ่ะเยอะอ่ะ เยอะอ่ะนี่อุ้ย อุ้ย เอาไปไงอะเนี่ยอู้อู้อุ้ย เยอะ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  นี่เด็ดเป็นพวงอย่างนี้ไปเลย นะ โอ้ยตะขบอ่ะ อ่ะอันนี้อันนี้เด็ดทั้งพวงเลย นี่ ตะขบลูกอย่างใหญ่ อู้ลูกนี้ ลูกนี้ หวานเจี๊ยบแน่เลยหวานเจี๊ยบแน่เลยอุ้ยลูกนี้ไม่ค่อยสวยแล้วอะไม่เอา เอาลูกนี้ นี่ มีอีกไหมนี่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  โอ้ นี่ กิ่งนี้ดิเอาลูกนี้นี่ลูกนี้ลูกนี้ลูกนี้ ลูกนี้เอาลูกนี้ลูกหนึ่ง อุ้ยเยอะอะ เยอะอะ มาเก็บตะขบจ้านี่ค่ะ เดี๋ยวดูอีกดูอีกดูอีกโอ้โหเห็นแล้วตื่นตาตื่นใจ โอ้โห นี่ลูกนี้ เอากิ่งนี้ นี่ นี่ โอ้ยโอ้ย โอ้ หักกิ่งอย่างนี้เลย ได้เป็นช่อเลย นี่ นี่ ได้เป็นช่อเลยอันนี้ลูกเอาลูก อันนี้เด็ดลูก โอ้ เยอะอ่ะ ไปดูพวงนี้ดิ นี่ดูดูดู ดูดิ โอ้ยนี่ เอาลูกนี้ไม่เอา เอาลูกนี้ลูกนี้ ไม่ลูกใหญ่อย่างนี้อ่ะ ลูกน่ากินด้วยอ่ะ ลูกน่ากิน โอ้อันนี้ยังลูกเล็กอยู่เลยอ่ะอันนี้ยังลูกเล็กอยู่เลย เอาลูกนี้ นี่ นะตะขบค่ะ ไปดูลูกนี้ดิ นี่ โอ้โหเยอะอ่ะ มาเก็บตะขบจ้านี่ อ่า โอ้นู่นเต็มเลย เต็มเลยค่ะ เนาะ เอากิ่งต่ำๆนี่เยอะเองอ่ะ กิ่งต่ำๆต่ำๆนี่เยอะมากเลยอ่ะ อันนี้ เอา ลูกนี้ อันนี้ยังไม่สุกนะคะนี่มีหลายรุ่นนะนี่ รุ่นเล็กรุ่นใหญ่มีหลายรุ่นอ่ะ นะคะ นี่นี่รุ่นนี้ก็มีนี่นี่ยังเล็กอยู่เพิ่งออกนี่ นี่ โอ้ เอาตั้งพวงเลย ลูกกินได้ป่ะเนี่ย เนี่ยจะออกเปรี้ยวไปเนี่ยอย่างนี้เอาตั้งพวงเลยเนาะ นะคะ โอ้ย <laughs> เก็บเพลินเก็บเพลินนะทุกคน นี่ นะ ได้เยอะเลยอ่ะโอ้ยเนี่ยเพิ่งเคยเห็นเนี่ยลูกตะขบค่ะทุกคน นะคะขอบคุณที่รับชมนะจ๊ะ อย่าลืมสับตะไคร้ให้ด้วยนะคะกดกดให้กำลังใจด้วยจ้า พามาเที่ยวชมต้นตะขบจ้า